สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของลิสานะคะวันนี้ลิสาจะพามารู้จักกับสินเชื่อตัวหนึ่งเป็นสินเชื่อที่ออกมาได้สักสักระยะหนึ่งแล้วนะคะเป็นสินเชื่อของธนาคารออมสินนั่นเองสินเชื่อตัวนี้นะคะมีความโดดเด่นยังไงสินเชื่อตัวนี้มีความโดดเด่นคือตรงที่ว่าเป็นสินเชื่อสำหรับสร้างงานสร้างอาชีพเพราะว่าการที่สินเชื่อออมสินตัวนี้ออกมานะคะก็คือออกมาให้กับคนที่อยู่ในกลุ่มของคนที่เป็นช่างหลายๆแขนงหรือสำหรับผู้ที่เป็นผู้ประกอบการร้านค้าอะไรอย่างนี้คุณก็สามารถที่จะใช้สินเชื่อตัวนี้ได้โดยสินเชื่อของธนาคารออมสินตัวนี้ให้วงเงินเริ่มต้นที่ ห้าหมื่น ถึง สามแสน บาทดอกเบี้ยก็ต่ำมากอยู่ที่ สามจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ตลอดอายุสัญญา ห้า ปีไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆแล้วก็ดอกเบี้ยเป็นแบบลดต้นลดดอกด้วยนะคะที่สำคัญใครที่เป็นห่วงว่าเอ้ยยืมปุ๊บจะต้องจ่ายเลยทันทีหรือเปล่าไม่ต้องเพราะว่าธนาคารออมสินให้เราเริ่มผ่อนเดือนที่เจ็ดหมายความว่าเดือนที่หนึ่งจนถึงเดือนที่หกไม่มีการจ่ายใดๆทั้งสิ้นคุณไปเริ่มจ่ายเดือนที่เจ็ดนั่นเองทีนี้นะคะสินเชื่อตัวนี้เนี่ยเริ่มแล้วตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองห้าหกห้า นั่นเองถ้าใครสนใจสามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ของธนาคารออมสินได้ ซี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช หรือถ้าใครอยากจะลองโทรไปสอบถามก็สามารถโทรเข้าไปได้ที่ หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า นะคะเป็นเบอร์ของธนาคารออมสินเดี๋ยวลิสาจะพาไปดูรายละเอียดกันนิดนึงในเรื่องของสายงานหรือสายอาชีพใดนะคะที่สามารถที่จะกู้ได้นะคะว่ากู้ได้เท่าไหร่เงินยอดเงินประมาณเท่าไหร่อะไรอย่างนี้เดี๋ยวตามลิสามาดูกันเลยค่ะ
ถ้าคุณเป็นคนที่มีอายุมากกว่า ยี่สิบ ปีขึ้นไป มีสถานประกอบการที่แน่นอน แล้วก็คุณเป็นผู้ที่เริ่มประกอบอาชีพ หรือเคยมีประสบการณ์ในด้านอาชีพที่เคยทำมาแล้วเนี่ย หรือได้รับการฝึกอบรมมาจากหน่วยงานภาครัฐหรือเอกชนต่างๆ คุณก็สามารถทำได้โดยแบ่งออกเป็น สาม กลุ่มแบบนี้ ก็คือกลุ่มแรกนะคะจะเป็นกลุ่มที่เป็นช่างปูน ช่างไฟฟ้า ช่างเชื่อม ช่างซ่อม ผู้ประกอบอาชีพ หรือคนที่จำหน่ายสินค้าออนไลน์ คนดูแลผู้สูงอายุ ผู้ป่วยติดเตียง การจัดดอกไม้เป็นต้นอย่างนี้ หรือคุณมีใบประกาศนียบัตรจากการฝึกอบรม อาชีพต่างๆมา คุณก็สามารถขอกู้ได้ แล้วนะคะ คนต่อมาก็คือเป็นผู้ขับขี่รถสาธารณะ เช่นขับรถแท็กซี่ รถขนส่งสินค้าแบบนี้ก็ทำได้ หรือคุณจะเป็นเจ้าของร้านค้าขาส่ง โชห่วย แฟรนไชส์ ร้านนวดแผนไทย ร้านสปา อู่ซ่อมรถ โดยมีทะเบียนการค้าเป็นสาขาแฟรนไชส์ หรือมีเอกสารที่แสดงความเป็นเจ้าของ คุณก็สามารถกู้ได้เหมือนกัน ประเภทของกิจการที่สามารถกู้ได้ก็คือผู้ประกอบอาชีพช่างอย่างที่เมื่อกี้ลิสาบอกไปนะคะ จะกู้ได้ประมาณ ห้าหมื่น ส่วนผู้ที่ประกอบรายย่อยจำหน่ายสินค้าออนไลน์ก็กู้ได้ไม่เกิน ห้าหมื่น เหมือนกัน เช่นกันเลยนะคะ ทีนี้ในส่วนต่อมาถ้าคุณเป็นผู้ขับขี่รถยนต์ รถสาธารณะ รถตู้อะไรอย่างเงี้ย รถรับจ้างก็กู้ได้ไม่เกินแสนหนึ่ง ร้านค้าแฟรนไชส์ก็กู้ได้ไม่เกินแสนหนึ่ง หรือถ้าคุณมีกิจการขนาดเล็กอะไรอย่างนี้นะคะ คุณก็สามารถกู้ได้ประมาณ สามแสน บาทเลยทีเดียว ถ้าใครสนใจนะคะ คุณสามารถติดต่อได้ที่เว็บไซต์ของ จี เอส บี ธนาคารออมสิน ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะคะ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองห้าหกห้า เลย ขอให้ทุกคนโชคดีในการกู้สินเชื่อของธนาคารออมสินนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ